สวัสดีครับมาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณนะครับ วันนี้นะครับมาซ่อมแซมนะครับ มาชดเชยเมื่อวานนะมาตัดหญ้า ตัดได้แป๊บเดียวนะครับฝนก็ตกนะครับ วันนี้นะครับ ก็จะมาตัดให้หมดเลยนะครับ เหลือแค่นี้แล้วนะสำหรับแปลงหญ้าของพ่อใหญ่ทองคูณนะครับแม่ๆหาหญ้าก็ กินได้มาหลายเดือนนะผสมผสานมานะครับหมดแล้วนะครับฝั่งนู้นก็ ยังไม่ยาวนะครับก็ นี่นะครับตัดมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็เหลือนะครับสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เมื่อวานว่าจะมาหาตัดให้หมดนะครับ แต่พอดีนะครับฝนลมมาก่อนนะครับฟ้าฝนตกนะเมื่อวานน่ากลัวนะครับ ก็เลยตัดไปแค่พอได้ทานก่อนนะครับ วันนี้ก็มาตัดนะครับ ก็จะตัดให้หมดเลยวันนี้นะครับ หนึ่งรถปิกอัพนะครับ น่าจะพอดีนะครับ น่าจะหมดพอดีนะครับ นี่นะครับ รถอยู่ฝั่งนี้ วันนี้ก็ชดเชยนะเมื่อวานนะครับ ตัดไม่ทันนะฝนตกก่อน นี่นะแปลงหญ้านะครับ ก็ ฝั่งนู้นนะตัดไล่มาเรื่อยๆนะครับตัดไล่มาเรื่อยๆจนมาถึงตรงนี้นะครับนี่ ก็ หมดนะครับหมดแล้วทีนี้นะครับ ก็กินได้ หลายวันอยู่นะครับสำหรับแปลงนี้นะครับ ก็ผสมผสานนะครับ ก็มีนะครับต้นกล้วยนะครับไปซื้อต้นกล้วยบ้างนะครับ แล้วก็มีนะครับคุณแม่นะครับ แม่พระนะครับใจบุญนะครับ คุณแม่เรวดีท่านสั่งสับปะรดให้นะครับ หลังจากพ่อใหญ่จับกลับมาจาก รักษานะครับ ตอนที่ประสบอุบัติเหตุงวงขาดนะครับ ก็ได้หนึ่ง คุณแม่นะครับคุณแม่เรวดีท่านสั่งให้หนึ่งรถปิกอัพนะครับ ก็กินผสมผสานนะครับ ตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับเหลือ สุดท้ายแล้วนะครับนู่นฝั่งนู้นก็ยังไม่ยาวนะครับ ก็ตัดไล่มาจากฝั่งนู้นเลยนะครับ นี่เหลือรถปิกอัพนะครับ ก็หมดจากแปลงนี้ยังไม่รู้ว่าจะไปหาญาติที่ไหนเลยนะครับสำหรับพ่อใหญ่ก็ไม่สามารถที่จะนำไปเลี้ยงเหมือนเมื่อก่อนได้ เพราะว่างวงขาดนะครับ พ่อใหญ่ก็ต้องรออาหารทานนะครับรอทานจาก ควานนะครับอย่างเดียวนะครับ เพราะว่างวงที่ขาดนะครับพ่อใหญ่ไม่สามารถที่จะดึงหญ้าดึงอาหารนะครับทานเองได้นะครับ นี่นะครับ แปลงหญ้าก็หมดแล้วนะครับ วันนี้ก็พี่นะครับมาช่วยนะครับมาช่วยด้วยนะครับ ตัดสองคนนะครับ น่าจะเต็มรถพอดีนะครับสำหรับตรงนี้นะครับที่เหลือนะครับ ก็เต็มรถพูนๆเลยนะครับ กินได้หลายวันเลยนะครับ สำหรับหนึ่งรถนะครับ เต็มรถนี้ก็กินได้ประมาณ3 วันนะครับ ถ้ากินเฉพาะหญ้าก็2 เชือกนะครับ เพราะเฉพาะแม่พูนก็กิน เชือกเดียวเกือบ ครึ่งรถไปแล้วนะครับสำหรับแม่พูนกินเยอะนะครับ กินเยอะนะครับพ่อใหญ่ก็กินเยอะนะครับ แต่ว่า พ่อใหญ่นะครับตอนนี้ก็ปล่อยให้กินอาหารเองทานอาหารเองนะครับ ก็อาจจะ กิน เหลือนะครับกินเหลือเป็นส่วนมากเพราะว่าหยิบนะครับชิ้นเล็กๆไม่ได้นะครับพ่อใหญ่ครับส่วนมากก็จะเหยียบทิ้งนะครับ แต่ถ้าป้อนนะครับก็คงไม่มีเวลาที่จะอยู่ป้อนนานขนาดนั้นนะครับเพราะว่าป้อนแต่ละทีใช้เวลานานนะครับ 2-3 ชั่วโมงนะครับ4 ชั่วโมงเลยนะครับบางทีนะครับ4 ชั่วโมงก็ยังไม่อิ่มนะครับสำหรับพ่อใหญ่นะครับก็ตลอดเวลานะครับก่อนที่พ่อใหญ่จะทานอาหารเองได้นะครับก็ควานก็ต้องอยู่ป้อนนะครับไม่ว่าเป็นกล้วยนะครับเป็น ผลไม้ต่างๆนะครับรวมทั้งหญ้าด้วยนะครับก็ต้องป้อนนะต้องป้อนถ้ามี แม่ๆนะเมตตานะครับสั่ง ซื้อผลไม้ให้นะครับสั่งซื้อต้นสับปะรดให้นะครับก็ต้องอยู่ป้อนนะครับแต่เดี๋ยวนี้พ่อใหญ่สามารถที่จะ หยิบอาหารหยิบหญ้ากินเองได้นะครับ ก็ควานก็จะได้มีเวลานะครับทำอย่างอื่นนะครับตอน ยิ่งช่วงนี้นะครับไม่มีคนไปส่งนักเรียนนะครับส่งลูกชายนะครับส่งไปโรงเรียนนะครับก็ต้องไปรับไปส่งนะครับทุกวัน นี่นะครับแปลงหญ้าของพ่อใหญ่ ก็หมดแล้วนะครับเหลือ สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปหาหญ้าที่ไหนเลยนะครับนอกจาก สั่งซื้อสับปะรดนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็ เต็มแล้วนะครับ สำหรับหญ้านะครับหนึ่งรถปิกอัพวันนี้ แต่ว่า ยังเหลืออีกนะครับยัง เหลืออีกน่าจะประมาณ ปิกอัพหนึ่งอีกเลยนะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับยังตัดไม่หมดนะครับตอนแรกก็คิดว่าจะอัดไปให้หมดนะครับแต่ว่า เต็มรถก่อนนะไม่หมดนะครับก็กินได้อีกคาบหนึ่งนะครับสำหรับที่เหลือนี้ สำหรับฝั่งนู้นนะครับที่ตัดแล้วนะครับก็ ต้องรอนะครับอีก2 เดือนนะครับกว่าจะยาวอีกนะครับ สำหรับปุ๋ยที่ใส่ตัวนี้ก็โอ้โหนะครับกระสอบหนึ่ง ก็ พันกว่านะครับพันกว่าเลยนะครับสำหรับปุ๋ยที่ใส่นะครับนี่นะครับ สำหรับที่ตัดก่อนก็เริ่มยาวบ้างแล้วนะครับยาวตามกันมาเรื่อยๆนะครับก็ยังไม่มีปุ๋ยใส่นะครับถ้าใส่ปุ๋ยนะครับอีก ไม่กี่เดือนก็คงจะ น่าจะได้ตัดนะครับแต่ว่า ถ้าไม่ใส่ปุ๋ยรอนะครับก็ คงอีกหลายเดือนนะครับประมาณนะครับไม่ต่ำกว่า2 เดือนเลยกว่าจะยาวนะพอได้ตัด นะครับสำหรับ ตรงนี้ก็นี่นะครับยังเหลืออีกนะครับกินได้อีกคาบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เต็มรถแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวก็พร้อมเดินทางนะครับนำไปให้พ่อใหญ่นะครับ กิน นะครับตอนนี้ก็ มาถึงแล้วนะครับสำหรับยานะครับอาหาร ค่ำนะครับอาหารเย็นนะครับของพ่อใหญ่นะครับวันนี้นะครับ นี่นะพ่อใหญ่ก็ดูนะครับ เห็นหญ้าเห็นรถยามาก็หูนะครับหูตั้งนะหูเปิดเลย มาถึงแล้วนะครับนี่เดี๋ยวจะนำลงตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยนำไปให้กับแม่พูนนะครับแม่พูนทรัพย์ก็จะอยู่นู่นนะครับ ข้างล่างนู่นเลยนะครับนู่นนะครับเห็นแต่ยอดสะเดานะครับอยู่ใต้ต้นสะเดานั่นเลย นี่สำหรับโรงช้างของพ่อใหญ่นะครับเมื่อคืนก็โหลมแรงนะครับฝนฟ้านะครับน่ากลัวมากนะครับเสียงดังคำรามนะครับก็ ก็ยังดีนะครับ โชคดีที่ได้ปูนนะครับ มาเทอ้อมเสาไว้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็เทต้นละ 2 ถุงบ้าง 3 ถุงบ้างนะครับ นี่นะครับ สำหรับปูนก็ยังเหลือพอที่ ทรายนะครับ หินกับทรายนะครับ ก็ยังเหลือนะครับ พอที่จะใช้นะครับ ผสมปูนนะครับ ไว้เทเพิ่มขึ้นมาอีกได้นะครับ นี่นะครับ โรงช้างก็ยังอยู่เช่นเดิมนะครับ สำหรับโรงนะครับ โรงช้างนะครับ หลังนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณแม่ๆทุกๆท่านที่เป็นห่วงพ่อใหญ่นะครับ หลังจากพ่อใหญ่กลับมาจากรักษาที่โรงพยาบาลช้างกำแพงแสนนะครับ ช่วงนั้นนะครับ ไปรักษาอาการป่วยนะครับของงานะครับ ก็กลับมานะครับ ถูกหน้าฝนพอดี พ่อใหญ่ก็เป็นช่องเล็กๆนะครับ หาทุนหาคะแนนสะสมนะครับ ทางไลฟ์สดนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นช่องเล็กๆนะครับ ค่อนข้างแม่ๆหลายๆท่านก็ค่อนข้างที่จะรู้จักน้อยนะครับ การสะสมคะแนนนะครับ ที่จะทำหลังคานะครับ หลังใหญ่นะครับ ก็ใช้ต้นทุนนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ กว่าจะเสร็จก็คงหลายเดือนนะครับ ก็มีแม่ๆนะครับ อยากจะให้ทำชั่วคราวนะครับ หลังนี้ใช้งบประมาณนะไม่มากนะครับ สร้างเสร็จไวนะครับ พอที่จะให้พ่อใหญ่ได้อยู่หลบฝนหลบแดดได้ก่อนนะครับ ชั่วคราวนะครับ นี่นะครับ ถึงแม้ว่าฝนอาจจะสาดบ้าง แต่ก็ยังดีนะครับ ยังดี ดีกว่าพ่อใหญ่อยู่ตากฝนนะครับ นี่นะครับ สำหรับหลังนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เริ่มทำนะครับ ก็จะสะสมคะแนนไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ก็ขอบพระคุณแม่ๆทุกๆท่านนะครับ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ที่ทำให้พ่อใหญ่ทองคูณนะครับ ได้มีวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นโครงแล้วบางส่วนนะครับ มีเสานะครับ มีโครงเหล็กบางส่วนนะครับ สำหรับราคาเหล็กตอนนี้ก็ขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่แล้วต่อเส้นนะครับ นี่ พ่อใหญ่ก็รอกินแล้วนะครับ ตอนนี้ หญ้านะครับ ก็เหลืออีกคันหนึ่งสุดท้ายนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับหญ้านะครับ ต่อไปก็ยังไม่รู้ว่าจะไปหาหญ้าที่ไหนแล้วนะครับ ก็นอกเหนือจากสั่งซื้อสับปะรดนะครับ นี่นะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับช้างตกงานด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพ่อใหญ่ทองคูณ แล้วก็แม่พูนทรัพย์ด้วยนะครับ ครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ